14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2461 ณ บ้านเลขที่ 73/2 หมู่ 2 ตำบลบางระกำ อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณยายลมูน ภู่ศรี เป็นบุตรสาวของคุณพ่อจิ๋วและคุณแม่ปริกผู้ศรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน6 คนดังนี้ ลำดับที่1 นางละม่อมทองไพบูลย์เสียชีวิต 2 นางสาวลมูน ภู่ศรีผู้วายชน 3 นางกระเพื่อมคุ้มสุขเสียชีวิต 4 นางทองพิมพ์ไตรพรหมเสียชีวิต 5 นางสำเภาอ้วนล่ำเสียชีวิต และ 6 นายชาวผู้ศรียังมีชีวิตอยู่ ด้านการศึกษา คุณยายลมูน ภู่ศรีเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนวัดเรือแข่ง ตำบลบางระกำ อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยายายลมูน ภู่ศรี เป็นผู้ที่สนใจและฝักใฝ่ในการเรียน เป็นคนเรียนเก่ง มีความจำเป็นเลิศ โดยเฉพาะด้านการคิดคำนวณ คุณยายสามารถคิดคำนวณเกี่ยวกับเรื่องไร่นา บวกลบคูณหารได้แคล่วคล่อง โดยเฉพาะการซื้อขายข้าว ท่านคิดได้โดยไม่ผิดพลาด ด้านการสมรส คุณยายลมูน ภู่ศรีท่านยังครองสถานะเป็นโสด ใช้คำนำหน้าชื่อนางสาว ไม่ยอมแต่งงานหรือมีครอบครัว คุณยายลมูน ภู่ศรีจะเป็นผู้เสียสละความสุขของตนเองเพื่อดูแลพี่น้องและญาติญาติให้อยู่ดีมีสุขและมีความช่วยเหลือ ยังแข็งแรง คุณยายจะเดินทางไปปฏิบัติธรรมและบวชชีพราหมณ์ ที่วัดมเหยง อำเภอพระนครศรีอยุธยาอยู่บ่อยครั้ง คุณยายลมูน ภู่ศรีท่านจะเป็นคนอารมณ์ดี ชอบสวดมนต์ ร้องเพลงเก่าๆ และชอบเล่าขานตำนานเรื่องโบราณให้หลานๆฟัง คุณยายจึงเป็นที่รักของหลานเหลน ประกอบอาชีพทำนา กับคุณพ่อจิ๋วและพี่น้อง เนื่องจากคุณยายปริได้เสียชีวิตตั้งแต่น้องชายคนเล็กยังไม่ได้หย่านม คุณยายละมูลจึงต้องรับภาระช่วยพี่และน้อง เลี้ยงน้องชายส่งเสียให้น้องชายได้เล่าเรียนตัวใดเลยตลอดชีวิตของคุณยายละมูล ท่านเคยป่วยต้องเข้านอนโรงพยาบาล2 ครั้ง นอกนั้นก็ไม่มีอาการอย่างใดนอกจากปวดหัวตัวร้อนนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้เป็นบ่อย คุณยายละมูลได้รับการดูแลเอาใจใส่จากหลานที่บ้านบางระกำเป็นอย่างดี และในวันหยุดงานหลานๆก็จะช่วยกันทำอาหาร ให้คุณยายละมูลได้ใส่บาตรที่บ้านทุกวัน หลังจากที่คุณยายตื่นนอนตอนเช้า หลานๆที่ดูแล ได้นำอาหารเช้ามาป้อนและพูดคุยกับคุณยายตามปกติ จนคุณยายง่วงและนอนหลับไป ครั้นถึงช่วงเวลาอาหารกลางวัน หลานได้มาปลุกให้คุณยายละมูลตื่น เพื่อรับประทานอาหาร แต่ปลุกเท่าไหร่ คุณยายก็ไม่ตื่น ด้วยความเป็นห่วงและตกใจ หลานจึงได้ไปตามคุณหมอมาวินิจฉัยและดูอาการของคุณยาย จากการตรวจพบว่า คุณยายละมูล ภู่ศรี ได้เสียชีวิตแล้ว และจากลูกหลานไปด้วยอาการหลับสนิทชั่วนิจนิรันดร์ ยังความเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดซึ้งแก่บรรดาหลานเหลนและญาติมิตรที่รักทุกคน รวมสิริอายุคุณยายละมูล ภู่ศรี104 ปี 3 เดือน 6 วัน ขออำรัตน